สวัสดีค่ะ พบกับช่องนักท่องเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะอันจะมารีวิวของที่อันไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตจีนกันค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตจีนเท่านั้นนะคะ ยังมีของที่ซื้อตามจุดของฝากต่างๆด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่ฝั่งซ้ายมือก่อนแล้วกันเนาะ อันเนี้ยอันจะบอกว่าอร่อยมาก ตัวนี้นะคะมันจะเป็นแบบว่าธัญพืชอะทุกคน มันจะมีความแบบว่ามีถั่วในเนี้ย เหมือนคล้ายๆถั่วตัดอะทุกคน อันเนี้ยอร่อยจริงๆ อันเนี้ยอันไปซื้อที่สื่อปาทีนะคะ จะบอกว่าตัวเนี้ยเขาไม่ได้หวานมากเลยเขาจะมีรสชาติแบบว่าเน้นถั่วค่ะ กินแล้วแบบชอบรู้สึกดี รู้สึกกินแล้วแบบสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งๆที่ก็คือใส่น้ำตาลแหละ ส่วนอันนี้ค่ะ ซื้อมาจากร้านเดียวกัน ตัวนี้เป็นงาดำนะคะ นี่ เป็นงาดำแบบนี้เลย อันเนี้ยก็ไม่หวานมากเหมือนกันค่ะ คล้ายถั่วตัดเลยค่ะ คือเหมือนขนมที่เราเคยซื้อกินอะที่บ้านเราก็มีขาย แต่ว่าความหวานของเขาอะมันจะน้อยกว่าตัวที่เราซื้อกินที่ไทยนะคะ ตัวนี้อร่อยค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะเป็นขนมที่มันเป็นแป้งเกลียวอะค่ะทุกคน จะเป็นแป้งแบบนี้เลย อันว่าแบบรสชาติดีมากอะเจ้าเนี้ย แล้วเหมือนเขาทำสดๆนะคะ คือขนมแบบเนี้ยจะมีทุกที่เลย มีทุกตลาด แต่พอไปชิมแล้วอะมันแล้วแต่ว่าเราอะถูกปากกับร้านไหนมากกว่า อันอะชอบร้านนี้มาก อันว่ามันอร่อย แล้วก็เหมือนแบบเขาเพิ่งทำสดๆอะค่ะ อันเนี้ยอันซื้อที่สือปาทีเหมือนกัน เป็นร้านติดกันเลยกับสองร้านเนี้ยเขาอยู่ติดกันเลย คือเขาจะกำหนดนะคะ ปริมาณที่เราซื้ออะเราสามารถเลือกได้ อันนี้จะบอกว่าอร่อยมาก เพราะว่าเขาทำสดๆใหม่ๆสำหรับใครที่ชอบเป็นแบบขนมแป้งทอดอะแนะนำเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนก็ควรจะชิมก่อนที่จะซื้อนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ค่ะ อันซื้อตอนที่ไปเดินเล่นตรงถนน 81 ไอ้ตรงย่านเจียฟางเป่ยนั่นแหละค่ะ มันจะมีร้านนี้อยู่ อันเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆนูกัตอะทุกคน มันจะเป็นเหมือนข้าวพองผสมกับตังเมอะอันว่าอันเนี้ยอร่อยเจ้าเนี้ย คือด้วยความที่ว่าข้าวพองเขาอะมันจะเยอะกว่าตัวที่เป็นตังเม แล้วเวลาเราเคี้ยวไปเราจะได้ความกรุบกรับของข้าวพองที่เยอะกว่า ตัวนี้ อันนี้แนะนำค่ะซื้อกับยังเสียดายอยู่นะที่ซื้อมาแค่อันเดียวอะตอนกินที่ร้านคือไปหยิบชิมของเขาฟรีแบบเยอะมาก อันนี้ต้องไปลองนะคะ อันนี้นะคะ เป็นชาค่ะ ไปซื้อชา อันไปเดินอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ ที่อันไปซื้อขนมนี้แหละ และทีเนี้ยอันก็เดินผ่านมันจะเป็นร้าน อันไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร แต่มันจะเป็นร้านรัสเซียทุกคน มันจะมีหมียืนอยู่หน้าร้านเขา แล้วอันก็เดินเล่น อยากรู้ว่ามีอะไรนั่นโน่นนี่ใช่ไหม พอเดินเสร็จ เอ้ย มีชาที่มันเหมือนไอเนี้ยทุกคน เหมือนที่ของที่เขาขาย ในพวกตอตออะที่มันเป็นกล่องสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เสร็จใช่ไหม อันก็เลย ไปเข้าไปดู แล้วเขาก็มีให้ชิม คือจะบอกว่าหอมอร่อยมาก อันเนี้ยอันได้มา2ถุง แต่ราคาโหดมาก ทีแรกอ่ะเขาก็บอกว่าเขาก็ขายอ่ะใช่ไหม เขาก็บอกว่าเนี่ยตักเท่าไหร่ก็ได้นะ ไอเราก็คิดว่าด้วยความที่แบบก็คงไม่เยอะหรอก อยากแบบตักนิดเดียวนิดหน่อย เอามาชิมก่อนอะไรอย่างเงี้ย สรุปตักไปตักมา อีฉันโดนไปเท่าไหร่รู้ไหมคุณ เนี่ย2ถุงเนี่ย 2,000 โอ้ 2,000 บาททุกคน แต่ว่า <laughs> คือตอนแรกอะชั่งน้ำหนักอะมันจะประมาณที่250กรัม เขาบอกว่าเนี่ยถ้าคุณซื้อครบ300กรัมอะฉันจะแถมให้คุณอีก100กรัมเป็น400กรัม ไอความที่เราอยากได้ของฟรีใช่ไหมเอาเลยค่ะ เอา สรุปเป็นไงคะ โดนมา 4,000 ค่ะทุกคน เฮ้ย แต่คือด้วยความที่ว่ามันมีสรรพคุณที่ว่าดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นอย่างนี้นะคะ แบบแรก เห็นปะมันจะเป็นผงๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ มันเป็นเขาบอกว่าเป็นสำหรับบำรุงตับได้นะคะ ตัวเนี้ย เนี่ย อันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นชากุหลาบค่ะ ก็ใส่พวกแบบเบอร์รี่ลงไปด้วย ตัวนี้คือทั้งสองตัวนะคะ สามารถชงดื่มได้ทั้งวัน เขาบอกว่าไม่ได้มีผลต่อการนอนหลับนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเรื่องแบบผิวพรรณนี่ ก็อยากสวยอะเนาะ <laughs> แล้วก็ไอชากุหลาบเนี่ยเขาบอกว่า สามารถแบบหยิบทานแบบกินเล่นอะทุกคน คือจะกินเล่นยังไงก็ได้อะ คือแบบเฮ้อ แต่ก็คือมันกินเล่นได้จริงๆทุกคน บางทีแบบว่าพออันชงเสร็จใช่ไหม มันก็จะเหลือเป็นพวกกากชาใช่ปะอันก็จะหยิบไอตัวเบอร์รี่อะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นตอนที่เราทำชาเสร็จอะอันก็หยิบมากิน มันก็แบบอร่อยอะมันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ย อันว่าโอเคเลยนะ ดีอะอันนี้กินแล้วดีมากเลย อร่อย เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เห็นไหม มันจะมี ความดอกกุหลาบ เนี่ย คือใครเป็นคนที่แบบสายดื่มชาชอบดื่มชานะคะ อันแบบ แนะนำนะ อันว่ามันดีกินแล้วรสชาติดี มีความหวานมีความเปรี้ยวนะคะ ส่วนไอตัวที่เป็นบำรุงตับอะค่ะ มันก็จะแบบ มีความเปรี้ยวขึ้นแล้วก็หวานกว่านะคะ ต่อไปนะคะ อันจะพามาที่โหมดซูเปอร์จีนซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ คืออันอะมาเดินเล่นที่อันเดินจากโรงแรมมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตคือแบบง่ายมากสะดวกมาก แล้วมีของฝากแบบเยอะมากๆ ถ้าใครอยากรู้ต้องไป กดดูในอีกวิดีโอหนึ่งเนาะ เริ่มจากอันนี้ก่อน เรามาเมืองหม่าล่า เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อ อันนี้ อันเดียวก็ยังดี เพราะปกติอ่ะอันก็ซื้อของไหตี้เหลาไว้อยู่แล้ว จะบอกว่าซื้อไว้เยอะด้วย มีหลักฐานด้วยนะ ซื้อเยอะจริงๆนะทุกคน <laughs> ชอบจริงๆนะทุกคน อันซื้อมาแค่ถุงเดียวนะคะ เพราะว่ามันใช้ได้ตั้ง4ครั้ง เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม อันนี้ก็แบบเดาๆมั่วๆสุ่มๆมา หยิบไปเรื่อยอะค่ะทุกคน หยิบมา แล้วก็ตัวนี้ค่ะ อันนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนปลาทอดอะค่ะ ปลากรอบแล้วก็โรยผงเผ็ดนะคะ คือถ้าถามว่า ชอบไหมอันเนี้ยอันไม่ชอบ เพราะว่ามันมีความแบบว่า กลิ่นคาวปลามันชัดเกินไป ก็ขนาดแมวยังแบบน้ำลายไหลอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่กลิ่นมันแรงอะเนาะ แต่ถ้าถามอันอะอันไม่ค่อยชอบ อันกินแล้วแบบเฉยๆนะคะ อันนี้คัดออก อันนี้ไม่กิน <laughs> ส่วนอันนี้ อยากลองชิมมากเลยทุกคน คืออันอะชอบกินของเกาหลี คือเวลาไปเกาหลีทีไรนะ อันจะชอบซื้อพวกหนวดปลาหมึกอะที่มันจะเป็นแบบแข็งๆเหนียวๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเคี้ยวแล้วแบบ <coughs> ดึงต้องแบบ <coughs> อย่างเงี้ย กินทีแล้วแบบฟันจะหลุดออกมาโหทุกคน เออดี แบบนี้ แกะออกมาแล้วมีข้างในนะคะ มี5ซอง เออดีอะบางทีแบบขนมแบบนี้บางทีเราต้องแบบอยากกินนิดหน่อยไม่ได้เยอะ มันคืออะไรอะทำไมมันเป็นอย่างนี้อะทุกคน มันคืออะไร ทำไมเป็นอย่างนี้อะ เป็นก้อนเลยอะดูดิ มันจะอร่อยไหมเนี่ย ชิมไหม มัน อธิบายไงดีอะทุกคนมันไม่ตรงปกอะ เนี่ย ตรงปกกี่โมง ฮะ มันเป็นหนวดยังไงเนี่ย มันเหมือนปลาหมึกปลอมอะทุกคน <laughs> มีความรสชาติของหม่าล่า เหมือนพวกเนื้อปลาหมึกอะไม่ใช่เหมือนเป็นหนวดอะเวลาถ้าเรากินหนวดอะมันจะกรึบๆใช่ไหมแต่เนื้อพออันเนี้ยมันเหมือนเนื้อปลาหมึกมากกว่า เวลากินไปแล้วมันก็แบบประหลาดอะอันนี้คือถามว่าอร่อยไหมอร่อย แต่มันแบบเราอยากให้มันเป็นตรงปกไง คือเซ็งตรงที่ว่ามันไม่ได้เป็นหนวดปลาหมึกแบบที่เราอยากกินอะอันนี้ถามว่าให้ซื้ออีกไหมก็ถ้ากินเล่นๆนะอันว่าอร่อยโอเค อันเนี้ย พอกินเข้าไปทั้งคำใหญ่ๆนะทุกคน มันอร่อยอยู่นะ มันก็แบบว่า ได้รสชาติของการแบบกินปลาหมึกหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ต้องคิดเยอะอ่ะ ถือว่าเป็นของกินเล่นที่ว่ารสชาติดีถ้าเทียบ ระหว่างสองตัวนี้นะ ตัวนี้อร่อยเลย อันนี้ตัดทิ้งไป อ่ะ ต่อไปมาตัวนี้ค่ะ เหมือนเป็น white chocolate ไอเป็นมัทฉะแล้วก็ข้างในมีสตรอเบอรี่นะคะ เออขนมจีนนี่เขาดีนะก็แบบว่าแกะออกมาแล้วเขาก็จะมีแบบเป็นถุงเป็นถุงให้อ่ะอย่างเงี้ย เออ ดีรู้สึกว่ามันแบบกินง่ายดีนะคะ รู้สึกว่าพอกลับมากินแล้วมันจะสดอ่ะ ชิมจ้า หอมกลิ่น white chocolate นะคะ สตรอเบอรี่เปรี้ยวมาก สตรอเบอรี่นะคะ เป็นสตรอเบอรี่ freeze dry นะคะ อร่อยอ่ะ มันเข้ากันมากเลยนะ เพราะว่าช็อกโกแลตมันหวานใช่ไหม แล้วสตรอเบอรี่อ่ะมันเปรี้ยว กินเข้าไปแล้วน้ำลายแตกเลยทุกคน อร่อย อันนี้อร่อยอ่ะ เออ อันนี้ดีมากเลย อร่อย อร่อยอ่ะ อร่อย มาต่อ ใครเคยกินหมึกกรุบหรือยังคะ อันเนี้ย อันเห็นเราก็เลยอยากลอง หมึกกรุบก็อร่อยอยู่นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นบุกใส่หม่าล่าเหมือนกันเลยมั้ง หน้าตาเขาดูน่าทานเนาะ อันนี้เป็นซองอีกแล้วทุกคน เออดีอะเนี่ย โอ้ยให้เยอะนะเนี่ย ให้ลองกินทุกอันเลยไหมเนี่ย ก็ต้องลองเลยเนาะ จะได้รู้ เออ มันเป็นบุกอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เป็นบุก อร่อยอ่ะ เฮ้ย อันนี้อร่อย ไม่รู้ว่าอร่อยเพราะว่า รสนัวรสดีอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> มันจะมีความแบบ <coughs> หอมพริก หอมน้ำมัน มันจะเผ็ดนิดๆ เผ็ดเบาๆอะค่ะ กินง่ายมากเลย ดีอะ อันนี้ชอบชอบชอบนี้มาก พอกินมาถึงแบบสักพักนึงอะ รู้สึกว่ามันเค็ม อันนี้นะคะจะติดเค็มเผ็ด แล้วก็ชา อันนี้ถือว่าอร่อยเลยนะคะ สำหรับคนที่แบบชอบทานแบบเค็มๆ กินกับเบียร์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้เข้ากันมาก ต่อไปแล้วก็มาโอริโอค่ะ อันนี้จะเป็นรส บลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่นะคะ ไม่เคยทานรสชาติอื่นเลยที่ไทยอ่ะปกติอันก็ซื้อแต่พวกที่เป็นครีมสีขาวใช่ป่ะแต่พอมาที่อื่นพอเราเห็นแบบเนี้ยเราก็อยากซื้อกินถูกป่ะเนี่ย มาดูสิจะอร่อยไหม โอ้ยนี่ชิ้นใหญ่อ่ะ ว้าวโอ้ยชิ้นเล็กทุกคน เฮ้ยดี ในกล่องนี้มี4ชิ้นนะคะ ดูดี หอมไหม หอมมาก เฮ้ยหอม เฮ้ยหอมจริงทุกคนอ่ะบีด อ่ะ ก็จะมีเป็น2สีแบบนี้เลยตามรูปตรงปกค่ะอันนี้ตรงปกเลย หอมมาก อร่อยเลยอ่ะ มันแบบว่ามันเข้ากันนะ ดีอร่อย ฉันชอบทุกอย่างเลยตอนเนี้ย ไม่ว่าอะไรฉันก็ชอบหมดทุกอย่าง ต่อไปมาอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโอริโอเป็นรสลูกฟิกค่ะ อันนี้ที่จริงแล้วอะในคอลเลกชันเนี้ยเขาจะมีอยู่3รสมีวานิลาสตรอเบอรี่แล้วก็ลูกฟิก ลูกฟิกใครเคยทานลูกฟิกบ้างลูกฟิกอะมันก็คือมะเดื่อฝรั่งนะคะรสชาติของมันอะจะมีความแบบหวาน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 ของผลไม้อะค่ะเดี๋ยวอันจะมาลองว่าอันเนี้ยมันจะได้ไหมมันจะใช่แบบนั้นวะ มันจะได้แบบลูกฟิกสดหรือเปล่าอุ้ยทุกคนห่อเล็กอีกแล้วโอ้ยดี อย่างนี้ก็จะมี2ถุงนะคะดีอะแบบว่าเราไม่ต้องแบบ มีเป็นถุงใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวก็ทานไม่หมดอะไรเงี้ยซองน่ารักมากเลยเนาะ หอมอุ้ยแต่อันนี้บางนะบางมากเลย บางมากบางกว่าไอตัวสตรอเบอรี่อีกอะปิดดูซิ โอ้ยไม่กล้าบีดเลยกลัวมันหักนี่ สีเขียวนะคะแล้วก็มีจุดสีชมพูเล็กๆนะคะ ข้างใน กลิ่นมันแบบ ไม่รู้ดิอธิบายไม่ถูกมันไม่มีกลิ่นอะทุกคน ไอ้ลูกฟิกนี่อร่อยเลยนะ ดี ดีมาก นี่อ่านให้ดู ทำไมเขาถึงทำบางวะ เนี่ยบางมากเลยอยากรู้ เพราะอะไรอ่ะเพื่อให้มันเข้ากันอะไรอย่างงี้ป่ะอันนี้คือลูกฟิกนะคะมะเดื่อฝรั่งคืออันนี้ส่วนอันนี้เป็นบลูเบอรี่กับสตรอเบอรี่นะคะ จะบอกว่าอีนี่อร่อยอันนี้อร่อยเลย มันต้องขึ้นอยู่กับคนชอบด้วยนะคะแบบถ้าใครอยากลองของแปลกของใหม่อ่ะอันเนี้ยไปลองเลยค่ะ ดี ต่อมาชิมพีชกัน พีชเป็นไซส์ปกตินะคะทุกคนมีแค่ลูกฟิกอะที่เป็นไซส์เล็ก หอมมากทุกคนใครที่ชอบพีชนะ จะรู้เลยว่าแบบ เนี่ยคือกลิ่นพีชดีกลิ่นหอมมาก ด้านในนะคะ ดี อร่อยมาก ทุกคน ให้เลย รสพีชคืออร่อยมาก คนที่ชอบพีชเท่านั้นถึงจะรู้ว่าพีชเนี่ยมันอร่อยจริงๆ อร่อยทำถึง เฮ้ยอันนี้ดีมาก อร่อยกว่า2รสอีก อันนี้อร่อยให้ที่1เลยอันเนี้ย เอาไปเลย อันนี้นะ อันไหนยกให้ที่1เลย อันเนี้ยต้องได้ที่1ฉันให้เธอ ส่วน2อันเนี้ยอร่อยเหมือนกันทั้งคู่ อันเนี้ยเอาไปเลยเท่ากัน แต่อันเนี้ยคือที่1เหมาะสำหรับคนที่ชอบพีชเท่านั้น ไม่รู้อ่ะ ฉันให้อ่ะ <laughs> เพราะว่าฉันชอบ <laughs> มาต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันที่ ถ้าหากว่าใครเคยไปจีนเนี่ย ทุกคนต้องรู้จักร้านนี้แน่นอน เพราะว่าเขามีสาขาเยอะมาก ไม่ว่าจะเดินไปตามตอกซอกซอยนั่นโน่นนี่ เจอหมด ร้านนี้ค่ะ Modern Tea เขาจะมีขนมวางขายด้วย ตัวนี้นะคะจะเป็นคุกกี้3แบบค่ะ ความคุกกี้ของเขานะคะ จะเป็นแผ่นแป้งแบบบางๆ แกะโชว์ แกะทุกอย่างแกะให้หมด เขาจะมีคุกกี้3แบบนะคะ หน้าซองค่ะ เขาจะมีบอกไว้ว่าเป็นถั่วอะไรนะคะ อย่างอันนี้ค่ะเป็นอัลมอนด์ อันนี้เป็น coconut นะคะ ส่วนอันนี้เป็น cashew nut เม็ดมะม่วงนะคะ ชิมอะไรดีอ่ะ ทำไมไม่เคยชิมอันนี้เลย coconut เนี่ยยังไม่เคยชิมเลย สงสัยเอาไปให้คนอื่นก่อน นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นอัลมอนด์ก็จะมีอัลมอนด์เม็ดหนึ่งอยู่ตรงกลาง ถ้าเป็น cashew nut ก็จะมี cashew nut ซีกหนึ่งอยู่ตรงกลางนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้เลย บางๆ มันจะมีความเป็นแบบว่าคุกกี้กรอบนะคะ ไม่นิ่มเลย ไม่มีความนิ่มเลย แข็ง แต่ไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะ มันก็แบบกินแล้วมันจะแบบกรุบกรอบเนื้อสัมผัสแบบกรุบกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะสำหรับคนชอบแบบความกรุบกรอบ ชอบความเคี้ยวนะคะ ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบ แล้วคือซื้อมาเยอะด้วย เพราะว่าเพื่อนที่ไปอ่ะเขารีวิวแบบว่าโอ๊ยอร่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสำหรับเราอ่ะ อันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันเนี้ยซื้อมาเยอะด้วยนะ แต่ก็อย่างว่านะ ความชอบเราไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าเราอยากลองอะไร อยากซื้ออะไร ให้ซื้อมาลองชิมก่อน พอไปถึงวันแรกอ่ะ ให้ซื้อมาลองเลย พอรู้ว่ามันอร่อยก็ซื้อกลับค่ะ เอาไปฝากคนนู้นคนนี้ คือแบบ เทสคนเรามันไม่เหมือนกันนะเนาะทุกคน ก็ยังไงก็ให้ไปลองก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างอันพูดไปเงี้ย ทุกคนบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ ร้านนี้นะคะ อันซื้อไปทั้งหมด3อย่าง 3ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นเหมือนบราวนี่มั้งบราวนี่กรอบหรือเปล่า นี่ ซองเขาน่ารักเนาะเขาทำน่ารักมากเลย ตอนช่วงที่อ่านไปนะไอขนมบางอย่างอะมันจะซื้อแบบ4แถม1ทุกวันศุกร์อะไรเงี้ยบางทีเราต้องแปลก่อนนะคะอย่างตอนที่อันไปซื้ออันก็แบบเฮ้ย4แถม1คือเราแค่เห็นแค่ว่า4แล้วก็ตัวภาษาจีนแล้วก็1แต่คือยังไม่ทันแปลเลยว่าเขาแถมจริงหรือเปล่าสรุปสุดท้ายพอเรามากดแปลอ้าวมันทุกวันศุกร์สรุปกลายเป็นว่า <laughs> มันไม่ได้แบบตรงอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ต้องเช็คก่อนเนาะ บางทีซื้ออะไรก็ต้องเช็คก่อนไม่ใช่ว่ารีบซื้อรีบซื้อรีบซื้อเอาถูกอะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่าไม่ได้ของถูก นี่ต่อไปโอ้ยน่ารัก เหมือนแบบว่าทอฟฟี่คอฟเอ เหมือนเป็นพวกแบบลูกอมมา มาค่ะชิม อันนี้เป็นบราวนี่นะคะอุ้ย ดูน่ารักเชียว ทำไมดูไม่เป็นบราวนี่เลยบราวนี่ถั่วนะคะ ทุกคน ทำไมอันนี้มันอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะแต่ติดฟัน อันนี้อร่อย อันชอบอันนี้ทุกคนอันจะบอกว่า ไอ้ร้านโมเดิร์นนี้นะคะบางสาขาเขาก็จะมีขนมให้เราลองเราสามารถไปลองได้นะ ไปลองก่อนซื้อทุกคนเอาให้ชัวร์มันอร่อยจริงๆอันนี้อร่อยแต่ว่าอันเนี้ยอันไปหาแล้วเขาไม่มีให้ลองเนี่ยพวกเนี้ย อันนี้เป็นโมจิ หู เป็นอย่างนี้นะ เป็นก้อนแบบนี้เลย เป็นโมจิไส้ลูกพีช แต่ว่ากลิ่นของลูกพีชอะ มันบางไปนิดนึงแต่ความหนึบของตัวโมจิเนี่ยถือว่าดีดูดิ ยืดอย่างนี้เลย นี่ความคิดเห็นส่วนตัวอันนี้คืออันชอบความคิดเห็นส่วนตัวนะ ส่วนอันเนี้ย มันไม่ค่อยชอบความ คุกกี้กรอบอะไรประมาณเนี้ยอันว่ามัน ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่ะแล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงอันนี้แกะไปแล้วแต่ว่าเหลืออันสุดท้ายแล้วนะมันจะยุ่ยยี่หน่อยนะทุกคน อันนี้จะเป็น ป๊อปคอร์นนะคะเอ้ยมันก็เหมือนป๊อปคอร์นเลยทุกคนแต่มันไม่ใช่แบบป๊อปคอร์นเหมือนที่เรากินอ่ะอันอธิบายไม่ถูกมันจะเป็นแบบประมาณเนี้ย มันยังแบบแตกตัวไม่พออ่ะ <laughs> มันแบบยังแตกตัวไม่พอนะมันยังไม่พองอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่อร่อยอ่ะ มันมีความแบบว่า ชีสชีสเค็มๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยอันนี้อร่อย นี่นะ ขนมโมเดิร์นนะ ที่อันชอบนะ อันชอบไอเนี้ยไอสามตัวเนี้ย อร่อยอ่ะ เออ อันเนี้ยชอบ ตัวนี้ค่ะ ถ้าใครไปฉงชิ่งเนี่ย รับรองว่าเจอเยอะมาก เพราะเขาทำกันเยอะมาก ทำแทบจะทุกที่ทุกจุด อันกล่าวว่าจะซื้อแค่แบบเฮ้ย 4กระป๋องเอาไปฝากเขา เอามากินเอง สรุปพอเขาบอกว่า เออเนี่ย ซื้อไปเหอะ8กระป๋องมีโปร 8กระป๋องตกอยู่ประมาณ 99 หยวนนะคะ ประมาณ 470 กว่าบาทอะไรประมาณนี้แหละ คือเขามีหลายรสมาก คือถ้าใครจะซื้อต้องชิมก่อนนะคะ เพราะว่าแล้วแต่ร้านด้วยว่าร้านเนี้ยทำรสชาติเป็นยังไง เค็มไหม หวานไหม เผ็ดไหม บางร้านก็มีรสชาติแบบให้เลือกเยอะเลย อย่างร้านเนี้ยที่อันซื้อมาเขามีหลายรสมาก ทั้งรสยี่ลา รสเนื้อ รสสาหร่าย รส original คือนี้จะบอกว่า <laughs> หมดไปกระป๋องนึงละ <laughs> แล้วส่วนกระป๋องต่อมาก็ครึ่งนึงละ คืออันเนี้ยมันเป็นถั่วปากอ้าที่เขาเคลือบไปด้วยพวกผงปรุงรสอะค่ะ อันเนี้ยก็ถือว่าอร่อยนะ ก็เลยซื้อกลับมาเยอะเหมือนกัน อันซื้อตัวนี้กลับมาด้วย 2 ตัว อันจะบอกว่าตัวเนี้ย อันชอบมาก อันนี้นะคะมันจะเป็นนมมะพร้าวค่ะ มะพร้าวอ่ะมีความหอมมาก อันอะเอาไปชงกับมัทฉะนะ เข้ากันมากเลยอะอร่อย เนี่ยดี ดีมาก ซื้อกลับมา2ขวด นี่เหลือขวดเดียวละ แต่นี่ก็อีกขวดนึง ใครเคยกินลูกอมกระต่ายไหม ที่มันเป็นเม็ดอะเม็ดเรียวๆอะ อันนี้เขาบอกว่าเหมือนเลย แต่ว่ายังไม่ได้ลองนะคะ ชิมเลยแล้วกัน แพ็กเกจน่ารักเวอร์ เฮ้ยเหมือนลูกอมเลย เหมือนกันเด๊ะเลยอะถ้าใครชอบลูกอมอะเนี่ย ไปซื้อมากินเลย แล้วก็ไม่ต้องเหนียวติดฟันด้วยนะ ดื่มง่ายด้วย แบบบางทีเราไปเที่ยวแบบเนี้ย บางทีเราก็แบบซื้ออะไรมากินเล่น มันก็แบบว่าแปลกหูแปลกตาเนาะ แปลกรสชาติ จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิว ไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไหม แต่ก็อยากให้แบบเป็นแนวทางให้กับคนอื่นเนาะ เผื่อแบบใครไปเที่ยวแล้วก็อยากซื้อของกลับนะคะ อะไรที่อยากซื้อกลับก็อยากให้ลองก่อนนะคะ อันว่าอาหารของกินขนมอะไรเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย อันชอบมากเลย คลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะทุกคน อุ๊ย ฝากกดติดตามช่องหนักท่องเที่ยวให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ไปก่อนแล้ว